สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ Godzilla โดนระเบิดลูกแรกที่สร้างจากฝีมือมนุษย์กันครับจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรครับแต่มันมีจุดสังเกตที่ขัดกันพอสมควรและหากใครได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer นะครับก็จะทราบว่าในช่วงที่พวกเขาพยายามสร้าง Atomic Bomb นั้นมีการผลักดันให้ใช้ไฮโดรเจนเทอร์โบนิวเคลียร์ด้วยเพื่อที่จะสร้างเป็นระเบิดขึ้นมาแต่ก็ไม่สำเร็จผลนั่นเองจนโปรเจกต์นี้ถูกต่อยอดในช่วงหลังสงครามมันถูกสร้างขึ้นมาจนได้ครับและได้มีการทดลองจุดระเบิดอีกด้วยซึ่งหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายครั้งนั้นก็คือเฮียก๊อตของเรานี่แหละครับ ผมจะเริ่มตรงไหนดีเอาเป็นว่าเรามาต่อยอดจากตอนเริ่มคลิปกันเลยครับผมเหตุการณ์การใช้ระเบิดไฮโดรเจนลูกแรกของโลกครับมันเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จริงครับที่จักรวาล MonsterVerse นำมาเป็นฉากหลังให้กับ Godzilla ตั้งแต่ปี 2014 แล้วใน Godzilla ภาคแรกนั่นเองในตอนนั้นครับรายละเอียดไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายในจักรวาลของ MonsterVerse ครับเรารู้แค่ว่ามันเป็นปฏิบัติการทางทหารณเกาะปะการังบิกินี่ในหมู่เกาะมาแชลโดยมีชื่อปฏิบัติการว่า Castle Bravo ซึ่งชื่อนั้นก็เป็นสมญานามของระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์หรือระเบิดไฮโดรเจนเชื้อเพลิงแห้งลูกแรกของสหรัฐอเมริกานี้นั่นเองระเบิดลูกนี้ครับทรงอานุภาพมากที่สุดเท่าที่สหรัฐอเมริกาเคยทดลองจุดระเบิดมาเลยครับโดยมันมีแรงระเบิดเทียบเท่ากับระเบิด TNT 15 เมกะตันหรือมีพลังงานทำลายล้างมากกว่า atomic bomb อย่าง Little Boy ที่ถูกทิ้งลงในฮิโรชิมากว่า 150 เท่าเหตุที่มันแรงขนาดนี้ครับเพราะพวกเขาใช้ระบบที่มันแตกต่างจากระเบิดปรมาณูระเบิดไฮโดรเจนครับใช้ปฏิกิริยาฟิวชั่นที่ทำให้มันสามารถปลดปล่อยพลังงานได้มากกว่าปฏิกิริยาฟิกชันที่ถูกใช้ในระเบิดปรมาณูนั่นเองแหมผมก็สนใจเรื่องนี้อยู่เลยขอแถมสักนิดหน่อยนะครับการทดลองครั้งนี้ครับมันเลยทำให้เกิดการปนเปื้อนจากกัมมันตรังสีที่รุนแรงที่สุดเท่าที่สหรัฐอเมริกาเคยก่อมาครับพวกเขาเลยหยุดที่จะทำการทดลองจุดระเบิดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยซึ่งทางรัสเซียเองครับก็ได้มีการจุดระเบิดทดลองด้วยนะเป็นระเบิดซาบอมนะครับที่แรงกว่าของทางฝั่งอเมริกาอีกหลายร้อยเท่าขึ้นไปอีกต้องบอกเลยว่าแรงระเบิดมากมายมหาศาลขนาดนั้นที่อาจจะทำให้เกาะทั้งเกาะหายไปเลยแต่ถ้าว่า Godzilla ที่รับแรงระเบิดเข้าไปเต็มๆขนาดนั้นทำไมมันยังคงทนรับไหวแสดงว่า Godzilla จะต้องแข็งแกร่งเอามากๆเอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องของ Godzilla กันดีกว่าครับปฏิบัติการ Castle Bravo ครับเลยถูกนำมาเป็นฉากหลังให้กับเฮียก็อตเพื่อใช้ในการทดสอบความแข็งแกร่งไปในตัวนั่นเองแน่นอนครับว่า Godzilla ไม่ตายอยู่แล้วเพราะไม่งั้นคงไม่ขึ้นฝั่งที่ซานฟรานซิสโกถล่ม2มูโตผัวเมียคู่นั้นแน่แต่รายละเอียด detail ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Monarch Legacy of Monster นั้นมันมีข้อแตกต่างจากหัว comic Godzilla Awakening ไปอยู่พอสมควรซึ่ง comic Godzilla Awakening ครับก็ค่อนข้างที่จะเป็น canon ในตอนนั้นอยู่พอสมควรตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมเองไม่ค่อยแน่ใจแล้วสิว่าอันไหนกันแน่ที่ถูกต้องเพราะในเหตุการณ์การจุดระเบิดไฮโดรเจนลูกนี้ครับมันมีรายละเอียดที่ต่างไปเดี๋ยวเรามาไล่เรียงจากหัว comic Godzilla Awakening กันก่อนเลยนะครับชนวนเหตุที่ทำให้ Godzilla ไปโผล่ที่หมู่เกาะมาแชลครับก็คือการที่เขานั้นตื่นขึ้นมาพร้อมๆกับมูโตตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าชิโนมุระมูโตที่สามารถแยกร่างตัวเองออกมาได้ Godzilla เลยไล่ตามเจ้ามูโตตัวนี้เพื่อตามฆ่าและกินเป็นอาหาร โดยความที่เจ้าตัวนี้ครับอบอวลไปด้วยกัมมันตรังสี ซึ่งเป็นสิ่งที่ Godzilla โปรดปรานมากๆ ในตอนนั้นครับองค์กรโมนาสถูกก่อตั้งขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีหน่วยงานปฏิบัติการ และมีคณะทำงานร่วมกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งในตัวละครสำคัญในช่วงนั้นก็คือดรเอจิเซริซาวะซึ่งเป็นพ่อของดรอิชิโร่เซริซาวะคนที่บอกว่าให้พวกมันสู้กันเองนั่นแหละ
เอายังไงดี
ให้พวกมันสู้กันเอง
ส่วนนี้เองครับ มันผิดจากในซีรีส์โมนาสพอสมควรเลยครับ โมนาสในซีรีส์เรื่องนี้ในช่วงจุดระเบิดไฮโดรเจนนั้น พวกเขายังอยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆว่าพวกเขาจะตั้งโมนาสได้ไหมอยู่เลยครับ กลับมาที่ Godzilla Awakening กันต่อครับ เหตุผลและเหตุการณ์ในตอนนั้นที่ทำให้โมนาสตัดสินใจใช้ระเบิดไฮโดรเจน ก็คือพวกเขานั้นไม่ไว้ใจ Godzilla ใช่อยู่ว่าเฮียก็ออกไล่ล่าชิโนมุระเพื่อปรับสมดุล แต่หลังจากรักษาสมดุลได้แล้ว Godzilla จะไม่หันหลังมาฆ่ามนุษย์แน่นะ เหตุนี้เองครับทำให้องค์กรโมนาสและทางกองทัพทำการจุดระเบิดออกซิเจนลูกนี้ใส่ Godzilla ในขณะที่มันขึ้นฝั่งณเกาะบิกินี่ตอนที่ไล่ล่าชิโนมุระอยู่นั่นเอง แรงระเบิดในครั้งนั้นครับทำให้เจ้าชิโนมุระแหลกสลายกลายเป็นโกโก้ครันช์แต่ทว่า Godzilla กลับไม่พบร่องรอยแม้แต่นิด ซึ่งจุดนี้ต้องบอกเลยว่าตรงกันกับซีรีส์ครับผมเฮียก็อตของเราโดนแรงระเบิดเข้าไปและหายไปเลย ทีนี้เรามาคุยกันในซีรีส์กันบ้างครับในโมนัส Legacy of Monster ครับมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เป็นตัวเอกของเรื่องอย่างดรเคโกมิระที่เผอิญไปเจอกับบิลแรนด้าและเผอิญไปเจอกับไททันตัวหนึ่งเข้า จากการที่พวกเขาสามารถตรวจจับค่ากัมมันตรังสีได้ คือในตอนนั้นพวกเขาไม่เคยพบเจอ Godzilla มาก่อนเลยแม้แต่นิดครับ เท่าที่ดูมาจนถึงตอนที่ 7 นี้ พวกเขาก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อมันด้วยซ้ำนะ แต่หลังจากพบเจอสัตว์ยักษ์ตัวนี้ทั้ง 3 คนอย่างดรเคโกมิระ บิลแลนด้า และลีซอก็เริ่มที่จะผลักดันโปรเจกต์โมนาสจนไปพบร่องรอยเท้าของ Godzilla เข้า สมมติฐานของพวกเขาก็คือ Godzilla ไล่ตามกัมมันตรังสีที่หนาแน่นมากๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แฟนๆ MonsterVerse ก็น่าจะทราบกันดีครับว่าเหล่ามูโตพวกนี้ชอบกัมมันตรังสีแค่ไหน โดยเฉพาะ Godzilla ที่มีลมหายใจเป็นกัมมันตรังสี หรือ Atomic Breath skill หลักของพี่แกเลยนั่นเอง มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา 29 บาทจากปกติ 209 บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง 3 แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอครับ เขาแถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ ใช้ได้ทั้งอีเมลตัวเองเลยครับ ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย แค่ 29 บาทเท่านั้น มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ในซีรีส์ครับพวกเขาใช้จุดนี้มาวางเป็น story ครับ โดยดรเคโกมิระสันนิษฐานว่าพวกไททันเหล่านี้มันไล่ล่าตามกัมมันตรังสี และพวกมันจะซึมซับเอากัมมันตรังสีเหล่านี้ไปเป็นอาหาร ซึ่งก็สอดคล้องกับ comic ครับ พวกเขาเลยคิดที่จะล่อเจ้าของรอยเท้ายักษ์นี้ออกมา โดยการใช้พลูโตเนียมขนาด 150 ปอนด์ซึ่งในตอนนั้นก็ยังคงเป็นปฏิบัติการทางทหารโมนาที่จะตั้งได้หรือไม่ก็ยังมีแค่ 3 กระรองหัวนี้คำสั่งเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจึงเป็นฝ่ายของความมั่นคงอยู่แล้วครับถ้ากองทัพให้ยืมพลูโตเนียมในปริมาณที่ทำลาย 2 เกาะของญี่ปุ่นมาแล้วได้ พวกเขาก็จะต้องมีแผนตั้งรับเจ้าของรอยเท้ายักษ์นี้ ระเบิดไฮโดรเจนที่มีสมญานามว่า Castle Bravo ครับจึงถูกนำออกมาจากห้องแลบติดตั้งมันไว้ณเกาะบิกินี่เพราะทางฝั่งกองทัพไม่ได้คิดที่จะล่อให้มันปรากฏตัวออกมาเพียงเท่านั้น แต่พวกเขาจะทำลายมันด้วยนั่นเอง แน่นอนครับเฮียก็อตขึ้นมาตามนัดครับผมระเบิดไฮโดรเจนถูกจุดไปตามนัด แรงระเบิดในซีรีส์ค่อนข้างที่จะดูไม่น่าสะพรึงกลัวเท่าไหร่เนาะแต่ของแท้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหายนะเอามากๆครับแรงระเบิดมหาศาลขนาดนั้นทำให้ Godzilla หายไปเลยนั่นเองกองทัพและโมนัสในช่วงนั้นครับเลยคิดว่ามันคงตายไปแล้ว และนี่เองก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นของโมนัสอีกด้วย ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากทางกองทัพ เพื่อที่จะออกตามหาเหล่าไททันพวกนี้ต่อไปนั่นเองครับผมสองส่วนนี้ครับจากซีรีส์และ comic ซึ่งเป็นส่วนปูทางให้กับจักรวาล MonsterVerse หรือตัวของ Godzilla นี้เลยนั้นค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร ผมยังไม่รู้ข้อมูล Official นะครับว่าอันไหนมัน canon กับจักรวาล MonsterVerse แต่เท่าที่ดูซีรีส์นะตอนนี้ ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาซีรีส์นี่แหละมาเป็น canon เพราะเรื่องราวในช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่าของ Godzilla ตั้งแต่การจุดระเบิด Castle Bravo ในปี 1954 ไปจนถึงปี 2014 ช่วงนี้ตอนที่ผมทำการเดินทาง Godzilla ในตอนนั้นผมบอกว่ามันไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย แต่พูดแบบนั้นไม่ถูกครับ คือมันยังไม่ถูกนำเสนอออกมามากกว่าต่างหาก เพราะในซีรีส์นี้เองก็ได้มีการโชว์การปรากฏตัวให้เราได้เห็นของ Godzilla อีกแล้ว ในช่วงเวลา 2-3 ปีถัดจากนั้น ตอนที่โดนระเบิดออกซิเจนไปนั่นเอง Godzilla ก็ปรากฏตัวมาให้เราได้เห็นอีกครั้งจากซีรีส์เรื่องนี้ จุดนี้เองครับน่าสนใจมากๆ ถึงการฟักฟื้นของเฮียก็อตครับ หลังจากรับแรงระเบิดไฮโดรเจนขนาดนั้นเข้าไปแล้ว เขาน่าจะมีอาการปางตายพอๆกับการที่เขาโดนระเบิดออกซิเจนอีกลูกหนึ่งซึ่งเป็นของฝีมือมนุษย์ที่ถูกพัฒนามาเป็นอย่างดี ในตอนที่เฮียก็อตของเราเข้าไปท้าไฟกับคิงกิโดล่านั่นเอง โดยจะระเบิดลูกนี้ครับมีชื่อว่า Oxygen Destroyer ต้องบอกเลยว่า ครั้งนี้ครับมนุษย์อย่างเราๆที่มีประสบการณ์กับ Godzilla และประสบการณ์ในการสร้างระเบิดปรมาณูพวกเขาได้ปรับแต่งมันมาเป็นอย่างดีครับ ระเบิดลูกนี้สะอาดมากขึ้น และพลังทำลายล้างสูงขึ้น เข้าขั้นพิฆาต Godzilla ได้เลย Godzilla ครับที่รับแรงระเบิดลูกนี้เข้าไปจังๆ ถึงขั้นอาการปางตายจนหนีลงไปนอนพักฟื้นกันเลยทีเดียว และถูกกระตุ้นขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และอีกครั้งจนทำให้ตัวของเฮียก็อตนั้นกลายเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เดินได้ overheat หนักมากเข้าสู่ร่าง Burning หลอมละลายทุกสิ่งในทุกๆย่างก้าวของพี่แกเลยนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือการที่ Godzilla โดนระเบิดทำลายล้างจากฝีมือมนุษย์ ซึ่งในเหตุการณ์จริงก็ต้องบอกเลยว่าก็คงเป็นการทดลองทางทหารนั่นแหละครับ ไม่ได้กะจะกำจัดทำลายอะไรเป็นพิเศษหรอกนะครับผมว่าหรือในตอนทดลองจุดลูกระเบิดลูกที่ 3 ของอเมริกานั้น พวกเขากำลังทำลายเอเลี่ยนอยู่ ก็ไม่รู้สินะ แต่ทว่าในจักรวาล Monsterverse ครับก็ได้มีการหยิบยกเหตุการณ์นั้นมาเป็นจุดตั้งต้นให้กับ Godzilla ได้เป็นอย่างดี แถมยังมีการขยายเรื่องราวต่อยอดจากจุดนี้ได้อีกหลายรอบมากๆ ผมเองไม่แน่ใจเรื่องความสอดคล้องระหว่างซีรีส์และ comic และตัวหนังโรงครับว่าอันไหนมันสอดคล้องร้อยเรียงกันอย่างถูกต้องเพียงใด ซึ่งผมเองที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็พอมีข้อมูลอยู่ในหัวเลยเอามาชวนเพื่อนๆคุยครับว่ามันดูที่จะขัดแย้งกันอยู่พอสมควร หากเพื่อนๆมีข้อมูลตรงไหนที่อยู่นอกเหนือจากนี้ไปก็เอามาคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับผมเองก็ยังไม่ค่อยได้ตามอัปเดตจักรวาล Monsterverse มากนักในช่วงนี้ครับผม และก่อนจะจากกันไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วย คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ